ไต้ฝุ่นลูกที่แปดมาแล้ว บาวี เริ่มออกฤทธิ์ จีนเตือนประชาชนหลบพายุ ไต้ฝุ่นลูกที่แปด ซินหัวรายงานว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ศูนย์อุตุนิยมวิทยาแห่งชาติจีน เอ็น เอ็ม ซี ประกาศเตือนภัยไต้ฝุ่นบาวี ระดับสีน้ำเงินหรือระดับสี่ ระดับเตือนภัยร้ายแรงสุดคือระดับหนึ่ง สีแดง โดยคาดการณ์ว่าจะพัดพาพายุฝนฟ้าคะนองและกระแสลมแรงสู่พื้นที่ทางตอนใต้และตะวันออกเฉียงใต้ของจีน ด้านอารีรังนิวของเกาหลีใต้รายงานเตือนเช่นกันว่าไต้ฝุ่นบาวีจะเคลื่อนเข้าเกาหลีใต้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้และคาดว่าจะทำให้เกิดฝนตกหนักที่กรุงโซล ไต้ฝุ่นบาวีเป็นไต้ฝุ่นลูกที่แปดของปี จีนได้ตรวจพบว่าทวีกำลังขึ้นจากพายุดีเปรสชันในช่วงเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม บริเวณน่านน้ำห่างจากเมืองนาฮะ จังหวัดโอกินาวาของญี่ปุ่น ไปทางตะวันตกราว สามร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร เมื่อเวลา ห้านาฬิกา วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ตามเวลาท้องถิ่น มีแรงลมที่จุดศูนย์กลางสูงสุด หนึ่งร้อยจุดแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ศูนย์อุตุของจีนคาดการณ์ว่าไต้ฝุ่นบาวีจะเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือด้วยความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขณะทวีกำลังแรงขึ้น ก่อนมุ่งหน้าไปยังคาบสมุทรเหลียวตง ทางตะวันออกเฉียงเหนือของจีน ตั้งแต่วันพุธที่ ยี่สิบหก สิงหาคมเป็นต้นไป คาดว่าจะเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง จะพัดถล่มพื้นที่ชายฝั่งบางแห่งของหลายภูมิภาคและมณฑล ซึ่งรวมถึงไต้หวัน ฝูเจี้ยน และเจ้อเจียง เริ่มตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม จนถึงเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พร้อมแนะประชาชนและเรือในพื้นที่เสี่ยงภัย ให้หาที่หลบภัยจากกระแสลมแรง ก่อนหน้านี้ศูนย์ควบคุมอุทกภัยและบรรเทาภัยแห้งแล้งจากชาติจีน ปรับลดการรับมือภาวะฉุกเฉินเพื่อควบคุมอุทกภัยจากระดับสองลงสู่ระดับสี่ หลังความเสี่ยงของการเกิดอุทกภัยมีแนวโน้มลดลง ระดับน้ำที่สถานีอุทกวิทยาฉุนทาน ตอนต้นของแม่น้ำแยงซี ลดลงต่ำกว่าเกณฑ์เตือนภัย เช่นเดียวกับปริมาณน้ำที่ไหลเข้าสู่อ่างเก็บน้ำสามผาลดลงอย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันความเสี่ยงของการเกิดอุทกภัยในแม่น้ำเขื่อนสามผาของจีนไม่น่าจะรอดแล้ว รวมไปถึง สิบเอ็ด เขื่อนตอนเหนือของแม่น้ำโขงด้วย จากภาพถ่ายดาวเทียมชี้ให้เห็นถึงสิ่งที่น่าประหลาดใจอย่างมาก ฝนตก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกมณฑลที่อยู่เหนือแม่น้ำแยงซี ไล่เป็นเส้นขนานมาจนถึงมณฑลยูนาน คาดว่าฝนจะตกอยู่แบบนี้ไปจนถึงสิ้นปี เพราะมีพายุอีกหลายลูก จากทะเลอันดามัน ทะเลจีนใต้ และทะเลอินเดีย รวมไปถึงพายุตอนล่างจากทางทิเบต ทั้งหมดจะเข้าโจมตีประเทศจีนทุกด้าน ยาวไปตลอดสิ้นปี หกสาม จนไปถึงต่อเนื่องต้นปี หกสี่ มีทางเดียวที่ประชาชนจีนกว่า หกร้อย ล้านคนจะอยู่รอดได้ คือต้องหนีขึ้นไปอยู่ในเขตทิเบต พื้นที่ปลอดฝนตก ที่ครั้งหนึ่งที่สีจิ้นผิงเคยไล่ล่าองค์ดาไลลามะที่ สิบสี่ ของทิเบต อย่างเอาเป็นเอาตายนั่นละ ตอนนี้ต้องมาลุ้นกันว่าสีจิ้นผิงจะเลือกตัดสินใจระเบิดเขื่อนยักษ์ทิ้งด้วยน้ำมือของตนเองหรือไม่ เพื่อรักษาเมืองสำคัญ เช่น เซี่ยงไฮ้ และหนานกิงเอาไว้ แล้วเลือกให้มวลน้ำเข้าทำลายมณฑลหูเป่ยและอีกเจ็ดมณฑลตอนล่างทิ้งทั้งหมด แต่ไม่ว่าสีจิ้นผิงจะเลือกทางไหน แผ่นดินจีนก็จะต้องล่มสลายลงอยู่ดี คือ หนึ่ง ไม่ทำลายเขื่อนสามผา เลือกที่จะปล่อยระบายมวลน้ำที่อาจจะสูงเหนือเขื่อนไปเรื่อยๆ แบบค่อยๆฆ่าประชาชนของตนเองในมณฑลตอนล่างไปเรื่อยๆ เพิ่งเห็นตัวเลขที่จีนรายงานประชากรผู้เสียชีวิตที่จมน้ำตายที่ สองร้อย กว่าศพออกมา แต่ตัวเลขจริงน่าจะเป็นหลักหมื่นคน สอง เลือกทำลายเขื่อนสามผาเพื่อปล่อยมวลน้ำทั้งหมดไหลลงไปฆ่าประชาชนชาวหูเป่ยและมณฑลตอนล่างทั้งหมด เพื่อรักษาเมืองเซี่ยงไฮ้และหนานกิงเอาไว้ ตอนนี้เชื่อว่าสีจิ้นผิงคงเครียดหนัก เส้นเลือดสมองแตกหรือยังก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ กลุ่ม ไอ โอ จีนทั้งหมดน่าจะจมน้ำตายหมดแล้ว เห็นเงียบกันผิดปกติ มีแต่ข่าวปลอมของจีนที่ยังกล้าออกมารายงานโจมตีประเทศไทยว่าเศรษฐกิจไทยชิบหายหมดแล้วจากการออกมาประท้วงรัฐบาล และคาดว่าไทยจะมีเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ไปอีกหลายปี ในขณะที่น้ำท่วมจีนจนจมหายไปทั้งประเทศ และนานาชาติย้ายฐานผลิตออกจากประเทศจีนหมดแล้ว แต่ข่าวยังแอบอ้างว่าเศรษฐกิจจีน จี ดี พี ยังโตขึ้นได้อีกถึง สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ทั้งๆที่คนพวกนี้ไม่นึกเฉลียวใจในชะตากรรมของตัวเองเลย ว่าเหตุใดประเทศต่างๆเขาถึงได้ถอนฐานธุรกิจของเขาออกจากจีนทั้งหมด คำตอบก็คือ เขากำลังรอเวลาที่จะบอมระเบิดประเทศจีนแบบปูพรมทุกด้านนั่นเอง สิ่งที่สยามประเทศและผู้นำที่จะมีในคนต่อไปในการเบื้องหน้านั้น ควรดูจีนและสีจิ้นผิงเป็นบทเรียนเอาไว้ว่า ผู้นำประเทศและกลุ่มทุนจีน รวมไปถึงกลุ่มเจ้าสัวจีนทั้งหมดแห่งประเทศนี้ไร้ซึ่งคุณธรรม แม้ประเทศตนเองกำลังจะล่มสลายลง จิตใจนั้นยังคงโลภมาก ยังคิดจะยึดแผ่นดินสยามไปเป็นของมณฑลจีนให้ได้ นับจากนี้ไปจะขอทำนายว่าแผ่นดินจีนจะล่มสลายลงในอีกไม่นาน รวมไปถึงประเทศต่างๆ ที่คิดจะเข้ามาครอบครองแผ่นดินสยาม ที่กำลังจะมีพระศาสดาพระองค์ใหม่ลงมาจุติ และรวมไปถึงกลุ่มขบวนการใดๆ ที่คิดจะมาแบ่งแยกแผ่นดินสยาม ผู้คนและประเทศนั้นๆ จักต้องจมหายลงไปใต้แม่น้ำไปตลอดกาล พระศาสดาพระองค์ใหม่นี้ที่จะจุติลงมานั้น ในพระคัมภีร์ทุกศาสนาก็ล้วนได้ระบุตรงกันว่า ทรงมีความเด็ดขาด และจะทำลายมวลมนุษย์ที่มีจิตใจชั่วช้าและบาปกรรมหนัก ส่งลงไปสู่ขุมนรกชั่วกัปชั่วกัลป์ เพื่อสร้างโลกแห่งสันติสุขขึ้นมาใหม่ บทเรียนของสีจิ้นผิงที่มนุษย์โลกควรดูเป็นตัวอย่าง การสั่งทำลายพระพุทธรูป มัสยิด โบสถ์วิหาร และการไล่ล่าองค์ดาไลลามะ ผู้นำจิตวิญญาณนั้น จุดจบของผู้นำและแผ่นดินของประเทศนี้จะเป็นเช่นใด คอยดูกันต่อไป คงจะเร็วๆนี้ ทำนายต่อว่า ภายในไม่เกินสามปีนี้ สงครามล้างเผ่าพันธุ์ประเทศอาหรับจะปะทุขึ้นทั่วโลก รวมไปถึงภัยพิบัติที่รุนแรงที่สุด จะทำให้กลุ่มประเทศเหล่านี้แทบจะหายไปหมดจากแผนที่โลก ผู้ใดหรือประเทศใดใช้ศาสนามาเป็นเครื่องมือประหัตประหารกัน และใช้พระศาสดามากล่าวอ้าง เพื่อผลประโยชน์แห่งตน ประเทศนั้นๆจะหายไปจากแผนที่โลกอย่างถาวร สถานการณ์ในปัจจุบันณตอนนี้ สนามขั้วแม่เหล็กโลกได้สลับเคลื่อนที่มาถึงพิกัด สี่สิบห้า องศาเรียบร้อยแล้ว นั่นย่อมหมายความว่าการรีเซ็ตโลกใหม่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็ววัน ผู้ที่เชื่อก็ขอให้มีสติตั้งตนอยู่ในความดี หมั่นสวดมนต์ภาวนาเพื่อรอโลกใบใหม่ในมิติใหม่ ส่วนผู้ไม่เชื่อ พวกเขาจะเดินมาเที่ยวเคาะประตูบ้านขอความช่วยเหลือจากเรา ในวันที่ฟ้ามืดสนิทไปเจ็ดวันเจ็ดคืน และขอให้ทุกท่านจงปิดประตูให้สนิท อย่าได้เปิดประตูรับใคร แม้ว่าคนผู้นั้นที่มาเคาะประตูจะเป็นญาติของเราก็ตาม เพราะคืนทั้งเจ็ดในวันนั้นที่จะมาถึงคุณอาจจะได้เห็นปากหลุมขุมนรกเป็นครั้งแรกในชีวิตของคุณ จงหัวเราะให้มีความสุข ในการทำนายของข้าพเจ้า หวังว่าครั้งนี้ผมคงทำนายผิดนะครับ เดชา นฤนาถ วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม